นี่คือจอมยุทธเด แต่ละมือแต่ละเว้นบ่เฮ็ดหยังฝึกกำลังภายในไว้กันน้ำตาพัง
หวัดดี YouTube และผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Blox Fruits กันแล้วนะซึ่งในวันนี้เนี่ยก็จะมารีวิวดาบ Katana Dragon นะครับนี่ฮะไฟลุกท่วมเลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวแล้วก็จะมาสอนทำด้วยนะฮะแล้วมันก็จะมีหมัดใหม่เข้ามาก็คือหมัดหวิงชุนนะเป็นหมัดมวยยิปมันนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังจะเท่ขนาดไหนนะคุณผู้ชมหากใครที่กำลังสนใจและรับฟังเกมต่างๆขอแนะนำร้านนี้เลย EDITMEISSHOP ร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆแต่ยังมีบริการกด game pass และประวัติศาสตร์ด้วยและก็รับเติม Robux มีรหัสฟุตและคิงพีชขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะ เอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำ Katana Dragon กันเลยดีกว่านะครับก็เราต้องไปหาของ3อย่างนี้มาครับผมอย่างแรกเลยก็คือหัวกะโหลกมังกรนะครับก็คือเราสามารถหาได้จากเกาะแรกครับผมอันนี้คือเกาะแรกใช่ไหมแล้วก็มาตรงนี้นี่มันจะมีตรงนี้นะครับ มันจะมีบ่อทรายนะแล้วก็เราก็หยิบที่ขุดมาครับนี่จะได้ที่ขุดมาแล้วก็จากนั้นเราก็เอาที่ขุดเนี่ยมาขุดตรงนี้ มันจะมีโอกาสได้หัวกะโหลกมังกรนะครับเนี่ยกระดูกมังกรเนี่ยนะ มันจะมีโอกาสได้ตรงนี้นะครับโอกาส drop เท่าไหร่ไม่รู้นะครับแล้วก็หาไปเรื่อยๆครับแล้วก็ auto click ไปครับขุดไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้นะพอเราได้แล้วเราก็เก็บใส่กระเป๋าเลยแล้วก็ต่อไปครับอย่างที่2เลยก็คือ Orb Dragon นะผมซึ่ง Orb Dragon นะสามารถหาได้จากเกาะใหม่นะ สมมติว่าเราอยู่เกาะแรกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปเกาะใหม่ก่อนนะครับสมมุติว่าเราอยู่เกาะแรกใช่ไหมตรงนี้นะครับให้เรามาตรงนี้ครับ มันจะมีเกาะหัวกะโหลกตรงเนี้ย แล้วก็ไปที่ด้านหลังเกาะนั้นได้เลยครับไปเลยครับผม โอเคครับก็เกาะใหม่ก็จะเป็นเกาะนี้เลยนะมันจะมีมังกรเต็มไปหมดเลยนะให้เรามาที่ตรงนี้นะนี่ครับก็จะมี Orb Dragon นะครับเนี่ย Orb Dragon โอกาส drop 1% จากตรงนี้เราก็ตีพวกนี้ให้หมดเลยนะครับแล้วก็ตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้นะครับ พอเราได้แล้วเราก็เก็บใส่กระเป๋าครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราได้แล้วสิ่งต่อไปก็คืออย่างสุดท้ายเลยก็คือ Dragon Blade นะ Dragon Blade สมมติว่าเราอยู่ เกาะแรกนะให้เรามาที่เกาะหัวกะโหลกแล้วก็ด้านหลังหัวกะโหลกเนี่ยจะมีเกาะนี้ให้เรามาที่เกาะนี้ครับมันจะอยู่ด้านหลังเกาะหัวกะโหลกนะพอเรามาแล้วเนี่ยมันจะมี NPC ตัวนี้ครับ ไอ้มันไม่ใช่ NPC ดิมันเป็นดาบนะเป็นดาบปักหินอยู่ ให้เรากดจิ้มครับกดจิ้มไปเรื่อยๆครับโอกาส drop 0.2% นะครับกด auto click สุ่มไปเลยครับผม พอเราได้มาแล้วเนี่ยเราก็ได้ครบทุกอย่างแล้วครับผมนี่ฮะหา Dragon Blade จากตรงนี้นะกดจิ้มมากดจิ้มเรื่อยๆจนกว่าจะได้นะครับพอเราได้หัวกะโหลกมังกรแล้วก็ตามด้วย Dragon Orb แล้วก็ตามด้วย Dragon Blade นะครับแล้วก็มาที่ตรงนี้ครับNPC ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะเราก็เตรียมตังค์มาเลย 3,500 ล้านกว่าๆนะครับเนี่ยแล้วก็ตามด้วยหัวกะโหลกมังกรแล้วก็ตามด้วย Orb Dragon แล้วก็ตามด้วย Dragon Blade แค่นี้แหละครับคุณผู้ชมสามารถกดแลกได้เลยครับเพียงแค่นี้คุณผู้ชมก็ได้มาแล้วครับสำหรับดาบมังกรหรือว่าดาบ Katana Dragon นะครับเดี๋ยวเรามาดูพลังกันดีกว่าว่าพลังของมันเนี่ยจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมการฟันนับจะเป็นอย่างนี้ นี่การฟันนับจะมีออร่าสะเก็ดไฟด้วยนะเห็นไหม มันจะมีสะเก็ดไฟด้วยนะครับโคตรเท่เลยครับผม การฟันว่าเท่แล้วเดี๋ยวเรามาดู skill กันดีกว่าครับ skill แรกเลยครับเป็นการบินนะครับ เป็นการใช้หัวกะโหลกมังกรบินแบบนี้เลยนะครับโอ้โห สีแม่งโคตรสวยดูดิสียังสวยเลยครับ พอบินสักพักหนึ่งมันจะระเบิดนะฮะเห็นไหมเมื่อกี้มันจะระเบิดนะครับ แล้วข้อดีของมันนะครับสามารถรวบมอนได้ด้วยนะครับสมมติว่าตรงนี้คือ monster ใช่ไหมเราสามารถบินนะครับแล้วก็รวบใส่ครับ เรารวบพวกมอนมาครับนี่ฮะมันจะเอามอนมาด้วยครับ แล้วมันก็จะระเบิด บับนะครับเห็นไหมโอ้โห อย่างแรงนะครับผม มันสามารถรวบมอนแล้วก็โจมตีแล้วก็บินได้ด้วยนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่โคตรจะ perfect นี่สวยด้วยนะครับแต่เราไม่สามารถกดปล่อยได้นะครับ เราต้องบินสักพักมันจะปล่อยเองนะฮะนี่บัมนะฮะก็นี่ก็คือ skill แรกครับผมส่วน skill ที่2เลยนะเป็นการโจมตีระยะไกลก็คือเป็นการยิงหัวมังกรไปข้างหน้านี่ เห็นไหม มันจะยิงเป็นเส้นตรงครับผมมันจะยิงหัวมังกรแบบนี้เลยนะครับโอเคต่อไป skill 3นะคุณผู้ชม skill 3ก็จะเป็นท่านี้ เป็นท่าคำรามครับ จะมีปีกออกมาแบบนี้ด้วยนะเป็นปีกมังกรเพลิงนะ มันจะคำรามนะคู่ต่อสู้ที่โดนคำรามเนี่ยมันจะขยับตัวไม่ได้นะครับนี่เดี๋ยวผมคำรามให้ดูก็รอบหนึ่ง คำรามคำรามเห็นไหม เจอท่าคำรามนะเหมือนสิงโตที่คำรามใส่คนนะครับพอคำรามแล้วคนจะขยับตัวไม่ได้เพราะว่ากลัวเสียงคำรามเรานะครับ โหเป็นอะไรที่โคตรจะเต้เลยนะ คำราม นี่แต่มันไม่สามารถ skill ต่อได้นะต่อคำรามนะครับนี่ฮะนี่ก็คือท่าที่3ครับผมต่อไปครับท่าที่4ครับคือท่านี้ เป็นท่าเกลียวไฟครับ ผมก็ไม่รู้ว่าท่านี้มันใช้ไงแต่ cooldown โคตรเร็วฮะ มันเป็นการโจมตีด้วยเกลียวเปลว เขาเรียกว่าอะไรนะ เกลียวไฟนะครับนี่ฮะพายุไฟหรือว่าเกลียวไฟนะครับโอ้โหบอกเลยว่าโคตรจะเท่ครับแต่ว่าไม่รู้ว่าใช้ไงฮะ น่าจะกดค้างไว้หรือว่ากดไว้เฉยๆอ่ะแล้วก็ปล่อย skill ออกมา ปล่อย skill ออกมามันก็โจมตีเรื่อยๆแบบนี้นะครับนี่ฮะ cooldown มันไวด้วยนะครับ cooldown โคตรไวนี่ combo เลยครับ combo ระเบิดปุ๊บ พอระเบิดเสร็จปุ๊บก็โจมตีด้วยท่า2นี่ฮะคำรามแล้วก็เกลียวไฟโอ้โห อย่างเต้อย่างเต้โอเคก็ประมาณนี้เลยสำหรับดาบไฟนะครับเดี๋ยวเรามาดูหมัดหวิงชุนกันดีกว่าว่าหมัดหวิงชุนเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วมันทำยังไงครับคุณผู้ชม แล้วก็ขอบคุณรหัสจากน้องคนนี้นะครับน้องวินนี่ครับหรือว่าน้องวินนาหรือว่าน้องวินอะไรไม่รู้พี่อ่านไม่ออกขอบคุณมากเลยแต่งตัวได้เกรียนมากเลยน้อง <laughs> แต่งตัวโคตรเกรียน นี่คือจอมยุทธดิแต่ละมือแต่ละวันป๊าดนะเดี๋ยวเรามาดูหมัดหยงชุนกันดีกว่านะว่าพลังของมันเนี่ยจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมครับการต่อยครับก็จะเป็นอย่างนี้อาจ้าอาจ้าอาจ้านี่ฮะเป็นการต่อยครับเนี่ยต่อยไปต่อยมาแล้วก็ทุบด้วยนะ ทุบนี่ฮะโอเค skill ฮะท่าแรกเลยไปขึ้นกระแทกก็เป็นการเตะนะครับนี่ไปขึ้นกระแทกแบบนี้เลยนะฮะ cooldown 5 วินะครับ skill แรกเลยก็เป็นการเตะบับคู่ต่อสู้ที่โดนถีบก็จะกระเด็นออกไปนะครับนี่ฮะนี่คือท่าที่1ครับผมแล้วก็ต่อไปครับเป็นท่าที่2ครับ ถีบไปก่อนนะครับแล้วก็ใช้ท่า2ครับ stun นะครับนี่ฮะคู่ต่อสู้จะแบบว่าเข่าทรุดเลย จะโดน stun ชั่วคราวนะนี่คือ skill แรกกับ skill ที่2ครับ combo กันได้แบบโคตรเท่นะครับผมนี่ ถีบ นี่หลับไปซะนี่ฮะนี่คือท่าที่1กับท่าที่2 combo คู่กันได้นะครับแล้วก็ตามด้วยต่อยครับแล้วก็ต่อไปก็คือท่าที่3นะครับท่าที่3มาเป็นไงมาดูกันครับผมท่าที่3เลยก็จะเป็นท่านี้ครับเป็นท่าล็อกครับผมเป็นท่าล็อกเป้าหมายคนเดียวเลยนี่ มานี่จับล็อกจ้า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 ทุบหัวไปหนึ่งทีครับนี่ฮะ นี่ก็คือท่าที่3ครับคุณผู้ชมนี่ โอ้โห combo โคตรเท่ครับผมต่อไปก็คือท่าที่4ครับท่าที่4ก็เหมือนกันครับจับล็อกมาต่อยเข้าไปครับนี่ฮะแต่ท่านี้มันจะรุนแรงหน่อยนะมันต่อยมันก็กระเด็นเลยนะ โคตรรุนแรงแหละครับนี่ฮะ หลับไปปุ๊บหลับใช้ท่า3ล็อกโอ้โหใช้ไม่ได้ครับแหม่กดผิดมา นี่ครับนี่ก็คือหมัดหยงชุนนะครับไม่รู้ว่าเรียกยังไงครับเป็นหมัดมวยยิปมันนะครับผม ซึ่งจะเป็นอะไรที่โคตรจะเทพเลยครับนี่ฮะท่าที่1แล้วก็ตามด้วยท่าที่3อันนี้ท่าที่4ดีกว่า จับล็อกแหม่กระเด็นเย็ดเข้ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันดีกว่านะครับก็ขั้นตอนแรกคือให้เรามาที่เกาะนี้ก่อนนะครับเกาะนี้จะอยู่ข้างหลังเกาะหัวกะโหลกตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่นี่ได้นะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยพอเรามาถึงแล้วเนี่ยเราขึ้นไปด้านบนนะครับเนี่ยด้านบนจะมีแบบว่า NPC ตัวใหม่นะครับแล้วก็มีกล่อง3กล่องครับนี่ฮะ พอเรามาแล้วเนี่ยนะจากเดิมเนี่ยเราจะกดกล่องไม่ได้ใช่ไหมตอนแรกคุณผู้ชมจะกดไม่ได้คุณผู้ชมต้องใช้เพชร 10,000 นะปลดล็อกตรงนี้ก่อน พอปลดล็อกเสร็จมันจะเป็น quest แบบนี้นะครับ ช่วงแรกๆคุณผู้ชมจะแบบว่ากดไม่ได้เลยนะต้องใช้เพชร 10,000 ก่อนนะพอปลดแล้วเนี่ยจะเป็นแบบนี้อย่างแรกเลยเนี่ยพอเราปลดแล้วเนี่ยนะพอเรากดกล่องแรกใช่ไหมเขาจะให้ sit up มาให้เรา sit up ไปเลย500 ครั้งครับเนี่ยเราก็ sit up ไปเลย500 ครั้งแล้วก็สามารถมาเช็คตรงนี้ได้นะครับช่องแรกเลยหรือว่าช่องสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็น sit up ครับแล้วก็ sit up ไปเลย500 ครั้งแล้วก็ต่อไปครับก็คือนี่ครับวิดพื้นครับผมให้เราวิดพื้นไปเลย500 ครั้งครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายเลยคือนั่งสมาธิครับอันนี้คือแบบว่าจะซับซ้อนหน่อยก็คือเราต้องนั่งสมาธิ30นาทีครับผมก็คือนี่ฮะมันจะเป็น quest สุดท้ายเลยนะครับ มันจะมี0/30ให้เรานั่งสมาธิไปเลย30 ครั้งก็คือ นั่งไปเลย1นาทีครับ พอครบ1นาทีแล้วเราก็ปลดออกแล้วก็นั่งใหม่นะครับถ้าเกิดว่าเรานั่งค้างเนี่ยมันจะไม่ได้นะครับ ห้ามนั่งค้างเด็ดขาดนะครับเราต้องนั่ง1นาทีครับเนี่ยนับเลยจับเวลาเลย1นาทีปุ๊บแล้วก็ปล่อยแล้วก็กดใหม่นี่ถ้าเกิดว่าเรานั่งสมาธิค้างไว้เลย30นาทีมันจะไม่ได้ครับ มันจะไม่ขึ้นให้ครับมันต้องนั่งไปเลยนั่งแบบเนี่ย1นาทีปุ๊บแล้วก็ปล่อยแล้วก็นั่งใหม่นะครับเพียงแค่นี้แหละครับพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้หมัดมาทันทีนะครับคุณผู้ชมอ่ะก็ประมาณนี้เลยสำหรับดาบ Katana Dragon แล้วก็ตามด้วยหมัดใหม่หมัดหยงชุนนะครับนะก็ถ้าเกิดว่าเรียกหมัดผิดไปก็ขออภัยด้วยนะฮะพอดีว่าไม่ได้ดูยิปมันมาหลายปีแล้วอ่ะเมื่อก่อนตอนเด็กเคยดูอยู่พอโตมาก็ไม่ได้ดูเลยนะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า